อีกสิล่ะ
เดี๋ยว ให้มาครับสวัสดีครับลือกีทานะครับ อันนี้เป็นวันที่ กบของผมที่มันลูกอ๊อดครั้งแรกนะครับ ผ่านไปแล้ว14วันนะครับ เนี่ยผมเลยมาเพาะใหม่ครับ ก็ผลงานก็ เยอะกว่าเก่าค่อนข้างที่จะเท่าตัวนะครับ เท่าตัวนะครับ เนี่ยครับไข่นะครับเมื่อคืนก็ ทำการเพาะนะครับ ถามว่าไข่เยอะกว่าเก่าไหมไข่เยอะกว่าเก่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนติดตาม ช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็เรามาติดตามลูกอ๊อดชุดนี้อีกต่อนะครับหลังจากที่ ชุดนั้นผ่านไปแล้ว14วันนะครับ ก็จะถ่ายลงให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ลูกอ๊อด14วันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราล้าง ลูกไอ้ไข่แล้วเสร็จแล้วก็เอามาหว่านแบบนี้นะครับ นี่ครับ ติดตามลูกอ๊อดชุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การให้อาหารลูกอ๊อดนะครับ14วันนะครับ
เอาใส่ไปเร็วๆเลย
นี่ครับ ลูกอ๊อด14วันนะครับ น้ำของเขาก็จะเป็นลักษณะเขียวๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เล่นน้ำดีนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับตามภาษาลูกอ๊อดนะครับ นี่ครับ ก็อาทิตย์หน้าน่าจะขาหลังออกนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ อาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับที่ผมให้นะครับ เราจะเริ่มขึ้นมากินแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับลือกีทานะครับ ลือกีทานครับ แนะนำได้นะครับว่าอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ รับฟังทุก ข้อคอมเมนต์นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ